สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่ระยองนะคะ นี่ ตอนบรรยากาศตอนเราเข้ามานะคะ เราจะพาไปดู วันนี้เราพบกับผีหัวลำโพง นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เราจะไปดู น้ำตกกันนะ เรากำลังจะเดินเข้าไป
ทุกคนเราจะพี่มาขาด้วย
ไปดูอะไรกัน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่น้ำตก เจอแล้วน้ำตก น้ำตกสวยมากเลย ปลาตรงนี้เยอะมากเลยนะคะ นี่คือโบสถ์สีชมพ
หนูแย่งน้องูสามอันเลยอ่ะ
นี่เรากำลังจะไปให้อาหารปลากันนะคะ นี่ ปลาเยอะมากเลย นี่เราเข้าไปในโบสถ์กันแล้วนะคะ เราก็จะไปไหว้พระกันนะคะ นี่เราไป กินส้มตำนะคะ จากนั้นก็ไปคาเฟ่แมวนะคะ นี่สวยมากเลย คาเฟ่แมวนี้สวยมากเลยนะคะ นี่เรามาเล่นกับแมวนะคะ นี่แมวน่ารักมากเลยน้องน่ารักมาก นี่น่ารักแต่ละตัวน่ารักมากเลยนะคะ น่ารักมาก น่ารักมากเลยอ่ะ นี่
ขนแมว
สองตัวนี้เล่นมากเลย นี่เรากำลังจะไปที่ ทุ่งโปร่งทอง เรากำลังจะไป นี่เรานั่งรถกำลังจะไปป่าชายเลนซึ่งเป็นทุ่งโปร่งทองนะคะ ชื่อว่าทุ่งโปร่งทอง มีการโยกเยกนิดนึง นี่เรากำลังจะลงเรือกันนะคะ นี่ เล่นนิดนึง มีการเล่นนิดนึง นี่เราก็นั่งถ่ายรูปตรงหัวเรือได้นะคะ นี่ชมวิวนิดนึง นี่ สุดหล่อพระเอกของเรา นี่คือบ้านร้อยปีนะคะไม่มีไฟไม่มีทางออก นี่เรากำลังจะออกทะเลแล้วนะคะ แต่ปักจุดนิดนึงแลบลม นี่ สวยมากเลย นี่เหยี่ยวแดง วิวสวยมากเลยเรากำลังล่องกลับนะคะ ตรงนี้สวยมากเลย นี่เรากำลังขึ้นกันนะคะ
เรียนกับเจเจไหม
นี่เราเดินมาแล้ว เราเดินตรงทางนะคะ นี่เราเดินไปชมวิวข้างบนนะคะ ไปชมวิวข้างบน นี่เรามาถึงจุดชมวิวทุ่งโปร่งทอง ทุ่ง โปร่งทอง นี่มันสามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ นี่คือจุดชมวิวนะคะสวยมากเลย นี่ใครอยากมาก็มาได้นะคะ